พูดถึงเรื่องของการจัดส่งอาวุธให้กับฝั่งของยูเครนนะคะหลายชาติตะวันตกเนี่ยก็ได้มีแผนในการจัดส่งอาวุธให้กับทางด้านของยูเครนอย่างล่าสุดนี้แคนาดาเองเนี่ยได้มีการแถลงการร่วมกันโดยรัฐมนตรีกลาโหมของแคนาดาอานิต้าอาร์นันนะคะมีการแถลงการร่วมกับโอเลซี่เลซิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยแคนาดาจะมีการบริจาคยานเกราะลำเลียงพล200 คันซึ่งมูลค่ากว่า 90 ล้านดอลลาร์แคนาดาให้กับกองกำลังของยูเครนซึ่งยานเกราะลำเลียงพลนี้เนี่ยถือว่ามีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะแล้วก็สามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างง่ายนี่เป็นส่วนหนึ่งนะของความช่วยเหลือทางการทหารในมูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์แคนาดาที่ก่อนหน้านี้ผู้นำแคนาดาจัสตินทรูโดได้มีการประกาศและก็ยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยความช่วยเหลือต่างๆก็อาจจะมีการซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สหรัฐผลิตขึ้นแล้วก็ความช่วยเหลือของแคนาดาที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้มีมูลค่ารวมกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์มีทั้งรถหุ้มเกราะมีทั้งเสื้อกันหนาวมีโดรนแล้วก็มีกระสุนนะคะขณะเดียวกันไปดูฝากฝั่งของเยอรมนีกันหน่อยเขาบอกว่ามีการคาดหวังเอาไว้ว่าการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เรียกว่าการประชุมรัมสไตน์การประชุมกลุ่มประเทศพันธมิตรร่วมป้องกันยูเครนที่ฐานทัพอากาศสหรัฐในเยอรมนีฝากฝั่งของเยอรมนีเนี่ยเขาก็มองว่า ในเรื่องของการส่งอาวุธไปให้เนี่ยเขาก็บอกว่าแต่จะส่งสัญญาณไปให้กับสหรัฐบอกว่าถ้าเกิดจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยสหรัฐก็ต้องมีการส่งรถถังอัมบรานให้กับยูเครนก่อนและนี่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่นะคะกับรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของเยอรมนีว่าเขาจะมีการจัดการเรื่องของการส่งอาวุธให้กับยูเครนอย่างไรค่ะ
ครับนี่ฮะเยอรมนีนั้นก็บอกว่าตัวเองพร้อมนะในการที่จะส่งเรื่องของอาวุธให้กับยูเครนโดยเฉพาะรถถังแต่นั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนไม่ใช่มากดดันให้ชาติอื่นส่งแต่ว่าตัวเองนั้นเนี่ยไม่ส่ง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้ววันนี้เนี่ยจะมีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของนาโต้และชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยกว่า50ชาติจะมีการประชุมกันที่ประเทศเยอรมันก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อถูกเยอรมนีย้อนสอนกลับไปยังสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยลอยออสตินในฐานะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนั้นเนี่ยจะตอบเรื่องนี้เนี่ยกับบรรดาชาติสมาชิกนาโต้และก็พันธมิตรเนี่ยอย่างไรต่อนะครับ